โอ้
เออวางแล้วจอดตรงนี้กันวะ
คุณพระ ท่านผู้ชมคะ
ได้เราขึ้นไปบนเนี้ย
ลองดูสิคะ
อ๋อนี่เขาให้เลี้ยวไปทางนี้
ที่นี่เขาคือที่ไหนที่นี่ก็คือวัดไม่ใช่วัดสิเขาเรียกว่าเป็นพระพุทธรูปที่ถูกแกะสลักบนผาที่ใหญ่
อ๋อเฉพาะรถกระบะ
มากๆดิฉันก็อ่านชื่อเขาไม่ทันนะแต่เดี๋ยวจะบอกชื่อทีหลังแต่ตกใจมากเลยค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าองค์ใหญ่จริงๆองค์ใหญ่จริงๆ โอ้โห
เนี่ยมีที่ตรงนี้พอดี
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูใกล้ๆกันนะคะว่าจะเป็นยังไงกันค่ะ
เราค่อยๆเดิน
โอ้ องค์ใหญ่จริงๆถ้าทุกคนได้มาเห็นนะกับตาตัวเองอ่ะท่านจะต้องตกใจมากๆเลยเดี๋ยวฉันจะลองเปิดหน้าต่างให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ ดูตรงนี้ก็สวยมากๆแล้ว
นู่นไงคะนั้นออก
โอ้ องค์ใหญ่จริงๆที่นี่คือ จังหวัดสุพรรณบุรีตำบลอู่ทองนะคะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ฉันมาที่ไหนน่ะหรอคะเห็นดิฉันกางร่มอยู่อย่างนี้ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าดิฉันกำลังเดินทางไปเที่ยวแห่งหนึ่งที่อยู่กลางแจ้งกลางแดดก็เลยคิดว่าเราน่าจะไปชมสถานที่นี้กันและที่นี่เป็นที่ไหนเราไปชมกันค่ะ และที่นี่นะคะก็คือพระพุทธรูปที่แกะบนหินสลักองค์ใหญ่ที่สุดเลยทุกคนเห็นอยู่ข้างหลังของดิฉันไหมคะองค์ใหญ่มากๆมากๆจริงๆดูสิไม่น่าเชื่อเลยเขาชื่อว่าพระพุทธปุษยคีรีสุวรรณภูมิโอ้โหอยู่ที่สุพรรณบุรีนี่เองนะคะอยู่ที่อำเภออู่ทองสวยจริงๆค่ะท่านผู้ชมดิฉันพาไปดูใกล้ๆนะคะ ภาพที่ทุกท่านเห็นตอนนี้นะคะก็คือพระพุทธรูปปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิหรือเป็นหลวงพ่ออู่ทองนั่นเองค่ะท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าองค์ของที่นี่เนี่ยองค์ใหญ่จริงๆและท่านก็ประดิษฐานอยู่ที่ริมผาโดยที่ยังไม่แน่ใจนะคะท่านผู้ชมว่าสิ่งที่เราเห็นตอนนี้เนี่ยท่านน่ะเป็นการแกะสลักมาหรือว่าเป็นการปั้นขึ้นไปนะคะแต่บอกเลยว่าสวยจริงๆสวยจริงๆ เหมือนกับเป็นอันซีนนะคะแล้วก็ถ้าท่านนะโอ้โหดิฉันเนี่ยมาอยู่ตรงนี้เนี่ยองค์ท่านใหญ่มากๆอยู่บนหินผาที่ใหญ่มากๆใครที่ยังไม่เคยมาสุพรรณแล้วก็ลองมาที่นี่นะคะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่สวยมากๆเลยห้อมล้อมนะคะไปด้วยภูเขาหลายรอบเลยค่ะท่านผู้ชมดูสิคะ แล้วทีนี้องค์ท่านจะอยู่หลังเขาที่ใหญ่มากตอนนี้คนก็เริ่มมาถือว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คใหม่ของจังหวัดสุพรรณบุรีเลยก็ว่าได้นะคะท่านผู้ชมสวยจริงๆเลยโอ้โห องค์ใหญ่มาก แล้วก็พระพักตร์ของพระพุทธรูปนี่ก็แปลกตาทีเดียวแต่ไม่แน่ใจว่าทรงของท่านเนี่ยมาแบบไหนนะคะที่บริเวณฝ่ามือของท่านก็จะเหมือนมีเป็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่างเหมือนเป็น ตีไม่ใช่ตรีสิเหมือนจักรเหรอโหแต่สวยจริงๆนะคะแต่ยังไม่เห็นประวัติว่าท่านน่ะมีความเป็นมายังไงนะ ตอนนี้เราก็มายืนอยู่ใต้ฐานองค์แล้วนะคะ จากการมองมุมเงยอย่างนี้เนี่ยท่านก็จะองค์ใหญ่มากๆดูสู้แดดสู้ฝนเป็นหินที่สวยมากๆว่ามีการขัดหินออกมาได้งดงามจริงๆแล้วก็เขาก็บอกว่าสร้างตั้งแต่วันที่1มีนาปี57เสร็จวันที่1พฤษภาปี61นี่เองถึงว่าสิเพิ่งเกิดขึ้นนี่เองนะคะก็เลยออกมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ค่ะท่านผู้ชมคะโอ้ อลังการงานสร้างหลังจากที่เราเดินอยู่ด้านนอกเสร็จแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณ ใต้ของตัวองค์ท่านนะคะท่านผู้ชมตรงนี้ก็จะเป็นใต้ขององค์พระท่านเขาก็จะเจาะทำเหมือนเป็นผนังของเป็นผนังใต้ตัวฐานของภูเขาเลยนะคะเจาะจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งเลยโอ้โหวิจิตรมโหฬารมากจริงๆเลยนะคะท่านผู้ชมดูสิคะดิฉันก็เข้ามาบริเวณภายในตัวของ ถ้ำเรียบร้อยแล้วเป็นถ้ำแบบเจาะข้างบนนะคะดูสวยมากๆค่ะท่านผู้ชมดูนะคะดิฉันจะพาทุกคนเดินไปพร้อมๆกัน โอ้ นี่ อันนี้ก็จะเป็น มีเจาะหินนะคะเป็นพระอโศกมหาราช แล้วก็ มีแกะสลักหินนะคะนี่ก็จะเป็นพระพุทธรูปที่แกะสลักออกมาเป็นหินสวยงามจริงๆ โอ้โห สวยมากค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ โอ้ สวยจริงๆค่ะข้างในนี้ร่มเย็นมากด้วยนะคะ จากเทียบกับเมื่อกี้ข้างนอกร้อนมากแต่ตอนนี้ข้างในเย็นฉ่ำมากเลยเพราะน่าจะเป็นอยู่ใต้ เขาเรียกว่าตัวถ้ำตัวภูเขานะคะก็เลยออกมาเย็นมากๆมีวิจิตรสวยมากๆจริงๆค่ะท่านผู้ชมไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วจริงๆสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้ฉันเนี่ยก็มานั่งพักก่อนเพราะข้างนอกเมื่อกี้แดดแรงมากจนดิฉันรู้สึกว่าดิฉันอาจจะเป็นลมคาแดดได้เพราะว่าเขายังเป็นเพิ่งการสร้างเสร็จนะคะแล้วก็ยังไม่ได้มีร่มหรือว่าไม่ได้มีเต็นท์มีแต่ว่าเป็นเพินบ้างเล็กๆอยู่ตอนนี้ก็เข้ามาที่ถ้ำมังกรลอดนะคะหรือว่าถ้ำมังกรบินนั่นแหละเพื่อจะให้เป็นมังกรเนี่ยบินผ่านลอดไปลอดมาค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะเราก็จะเห็นด้านหลังของดิฉันนะคะก็จะเป็นลักษณะการเจาะผนังหรือว่าเป็นการเจาะตัวภูเขาเลยดิฉันจะมาอ่านประวัติให้ฟังนะประวัติของที่นี่เขาบอกว่าเมื่อก่อนน่ะเป็นเหมือนหินเพราะว่าเขาทำสัมปทานหินไว้ที่จังหวัดสุพรรณอยู่ที่อู่ทองนี่แหละค่ะท่านผู้ชมแต่พอในปี34เขาก็หมดสัมปทานไปทำให้ที่นี่กลายเป็นที่รกร้างเหมือนกับว่าเป็นเหมืองร้างอะค่ะเหมืองหินร้างทีนี้ท่านเจ้าอาวาสของวัดป่าเลไลของจังหวัดสุพรรณเนี่ยแหละค่ะท่านก็เล็งเห็นว่าพื้นที่นี้มีความสวยงามมากแล้วก็มีพื้นที่กว่า100 ไร่ท่านก็เลยคิดว่าควรจะเอามาทำปรับปรุงทัศนียภาพและให้กลายเป็นแหล่งพื้นที่ให้คนเข้ามาเพื่อสักการะบูชาแล้วก็กลายเป็นวัดอีกแห่งหนึ่งนะคะท่านก็เลยไปขอกับท่านผู้ว่าราชการของจังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อเข้ามาขอใช้ประโยชน์พื้นที่ดินนี้นะคะก็เลยกลายเป็นวัดแห่งนี้นั่นแหละแล้วก็มีการ เจาะทำเป็นพระพุทธรูปอยู่ที่ผนังของภูเขาที่เป็นเหมืองเก่าตรงนี้ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะท่านผู้ชมว่าจะกลายเป็นแลนด์มาร์คที่สวยมากๆและพระพุทธรูปที่เขาใช้เนี่ยเป็นพระพุทธรูปของสมัยอู่ทองเลยนะคะท่านผู้ชม
ความสูง 108 เมตร ฐานกว้าง 80เซนหน้าตักกว้าง
ถึงว่าสิ
หน้าตักกว้าง
องค์พระพักตร์ของท่านจึงไม่เหมือนพระพุทธรูปสมัยอยุธยาเท่าไหร่นะ
5นี่ไง ใหญ่นะ
เพราะว่าท่านออกมาเป็นลักษณะของอู่ทอง แล้วก็เป็นทรงโปรดพระมารดานะคะ เขาเรียกว่าเป็นปางโปรดมารดา
ใช่แกะสลัก
ก็ดิฉันก็ไม่เข้าใจแต่ว่าคนที่รู้ประวัติปางต่างๆ
รูปและแกะสลัก
ก็น่าจะตอบได้นะคะ
ใช่ไม่ได้ปั้นแฝงแกะสลัก
เอาเป็นว่าดิฉันก็จะมาบอกประวัติพร้อมกับนั่งฟัง คุณเพิ่มสินเป็นคนบอกประวัตินะคะ ต้องให้เครดิตนางด้วย ที่นางอุตสาห์ไปหาข้อมูลมาจากพี่ Google นะคะ และเอามาบอกให้ดิฉันมาเล่าให้ทุกคนฟังนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยก็ทุกคนก็จะได้รู้ประวัติแล้วนะคะ ก็จะได้สามารถที่จะมาเที่ยวได้ แล้วก็รู้ประวัติของเขา
ใช่ลมพัดเย็นจังเลย
อย่าลืมนะ ตรง ให้มานั่งตรงถ้ำมังกรบินตรงนี้นะคะ จะบอกว่าเย็นมากๆเลยเนี่ยดิฉันเนี่ยลมพัดโกโกโกอยู่เนี่ยนะคะท่านผู้ชม ใครมาที่อู่ทองสุพรรณบุรีก็มาผ่านที่นี่นะคะ เป็นพระพุทธรูปอยู่ที่นี่นะคะ อู่ทองสุพรรณบุรีดิฉันก็จำชื่อท่านไม่ได้สักทีเพราะชื่อท่านยาวมากเลย พระพุทธปุษยคีรีสุวรรณภูมินี่แหละค่ะดิฉันจำได้แล้วนะคะ ก็มาเที่ยวกันนะคะในวันหยุดอย่างนี้ใกล้ๆนะคะไม่ไกลจากกรุงเทพเลยนะคะท่านผู้ชม ไม่เกิน2 ชั่วโมงก็มาถึงแล้วนะคะ ถ้าออกจากเส้น 345 มาจากทางนนทบุรีก็ใช้เวลาแค่ไม่ถึงชั่วโมงก็ถึงแล้ว ก็อยากให้ทุกคนน่ะเดินทางมากันเยอะๆนะคะ ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของประเทศไทยเราเลยนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันต่อเดี๋ยวเราไปชมกันนะ